ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีกันย์ สำหรับชาวราศีกันย์คุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมีน ชาวราศีมิถุน ชาวราศีธนู คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศี เช่น คุณเป็นคนราศีเมษ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวอะไรก็แล้วแต่อยู่ในราศีกันย์ คุณดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการคือวันที่ 20 เดือน 9 กันยายน 2568 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน และเกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมด 7 วัน คราวนี้เนี่ยสมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาเมริเดียนศูนย์รังสีกับดาวทิพย์เซอุสเท่ากับจุดเจ้าตาเมษ ความหมายจะแปลว่า ก่อให้เกิดบางสิ่งบางอย่าง เพราะแรงกระตุ้นในทางสร้างสรรค์ ความสามารถในการสร้างสรรค์ของเจ้าชะตา ความกระหายที่จะกระทำ จะต้องกระทำ ลุ่มหลงในการงาน อันนี้คืออ่านจากตำราเยอรมัน คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องงานเรื่องเงิน โอกาสที่ดีๆ 70% ทุกราศีเลยครับ ถ้าเกิดคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาว อยู่ในราศีกันย์ที่ค่าองศาที่ 14โทษครับ ที่ค่าองศาที่ 13 องศาราศีกันย์ 25 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% แต่ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไป คราวนี้เนี่ยจุดที่มาสวนรังสีเนี่ย center ตรงกลางเนี่ยที่อยู่ที่ค่าองศาที่ 13 องศาราศีกันย์ 25 ลิบดาเนี่ย อันนี้ได้รับอิทธิพลของดาวพุธ ซึ่งตรงนี้ก็จะตีความหมายว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทาง การติดต่อเรื่องเอกสารสัญญา เรื่องของการเจรจา หรือเรื่องของความคิด ข่าวสารข้อมูลบางอย่าง ที่คุณได้รับ และก็ เราก็มาดูนี้ จุดที่มันสู่สีตรงนี้นะครับเขาทำมุม45องศา กับนี่45องศากับดาวอังคาร ใน ความหมายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแปลว่า เป็นในเรื่องของกิจกรรมที่เราสามารถปฏิบัติการอย่างมีเป้าหมาย ในตำรา Uranian นะก็สามารถแปลได้อย่างนี้ เหมือนเราแบบอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราแบบวางเป้าหมายไว้ แล้วก็ การกระทำที่มันเกิดผลมีความหมายอย่างนี้ด้วยนะ ก็คือกิจกรรมที่ มีทิศทางที่เราแบบ วางเป้าหมายไว้แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นตรงนี้นะครับก็คือว่า เขามาทำมุมกับดาวพฤหัส ตัวนี้กับดาวทิพย์อพอลลอนอพอลลอนนี่คือโชคการค้า พฤหัสก็คือเรื่องของความสำเร็จ ใน ความหมายเนี่ยในตำราเนี่ยสามารถที่จะมีความหมาย แปลได้อย่างนี้ก็คือ การทำงานอย่างมีโชค และอย่างล่าเริงร่วมกับคนหลายคน การสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จ สำเร็จในศิลปะและวิทยาการ ความสำเร็จบนเวที อิทธิพลของเงินทุนก้อนใหญ่ ทำงานได้ผลเพราะใช้เงินมาก โชคลาภมหาศาลโชคดีอยู่กับเงิน มีโชคทางการค้าหรือวิทยาการ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางบวกประมาณว่า กิจกรรมนี้สามารถที่จะทำให้คุณเนี่ย การติดต่อถ้าเราอ่านช้าๆนะ ก็คือจุดที่มาสู่สิ่งนี้คือดาวพุธใช่ไหม ก็คือการติดต่อครั้งนี้สามารถที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จพฤหัส มีโชคทางการค้ากิจกรรมที่มีโอกาสที่จะสำเร็จ ลุล่วงไปตามเป้าหมาย เพราะว่าเซอุสเนี่ยคือผลผลิตทิศทาง แต่ถ้าเราแบบอยากจะแบบลงรายละเอียดที่มันลึกเข้ามาเนี่ย เราก็มาดูเนี่ยดาวพฤหัสเนี่ย เขาอยู่ในเรือนชะตาที่2ซึ่งเรือนชะตาที่2เนี่ยในดวง Uranian เนี่ยมันก็จะสามารถแปลในเรื่องของ ดาวศุกร์ในราศีพฤษภก็คือเรื่องเงิน ประมาณว่ากิจกรรมที่มีเรื่องความสำเร็จอาจจะเป็นเรื่องความสำเร็จต่างประเทศก็ได้หรือความสำเร็จที่มันขยายตัวมากขึ้น เช่นสมมุติว่าบางคน เคยขายของได้วันละพัน ช่วงนั้นคุณอาจจะขายของได้วันละ 1,500 บาทอย่างเงี้ยเรายกตัวอย่างนะ คุณจะได้ไปประยุกต์กับอาชีพสิ่งแวดล้อมคุณ แล้วก็เรือนรายที่2นี่ก็คือรายได้ผลประโยชน์ซึ่งมันเป็น เหมือนแบบ ความหมายดีนะ แล้วก็ ดาวอังคารกับดาว ทิพย์อพอลลอนเนี้ย ก็อยู่เรือนดาวที่5 ซึ่งเดือนที่5เนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ในราศีสิงห์ก็จะหมายถึงตัวเรากิจกรรมที่เราแบบ เหมือนต้อง เจาะจงมาที่ตัวเราหรืออาจจะแบบเป็นความสำเร็จที่เราเนี่ยสามารถที่จะเกิดขึ้นกับตัวของคุณเองก็ได้แบบนี้ก็ได้นะ ซึ่งอันนี้คือความหมายที่ลงรายละเอียดที่ลึกเข้ามา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นทิศทางที่บวกที่ดีเรื่องของงานเรื่องของเงินที่ดี 70% ทีนี้เนี่ยเรามาดู 70% ที่ดีเรื่องของความรัก ก็สามารถที่จะแปลว่าจะมีเรื่องของการติดต่อการพูดคุยการเดินทาง แล้วก็มีความสำเร็จที่เราวางไว้ไปเป็นไปตามเป้าหมายหรืออาจจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่มันเติบโตมากขึ้นพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของความสำเร็จหรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการติดต่อคนที่อยู่ไกลๆ อยู่ห่างไกลกันแต่เข้าใจกันแบบนี้ก็ได้ แล้วก็อพอลลอนนี่ก็คือ ความสำเร็จอาจจะเป็นในเรื่องของเป้าหมายที่เราวางไว้ที่เราอยากจะมีความสัมพันธ์ที่เรามากขึ้นกับคนที่เราคุยอยู่คบอยู่มันก็จะเป็นไปตามที่เรา วางแผนไว้ ก็อันนี้ก็จะเป็นด้านบวกที่ดีในเรื่องของความรักที่ดี 70% ทีนี้เนี่ย ดาวจะมี2ด้าน เดี๋ยวอธิบายด้านลบ 30% ของงานเงินที่มันแย่ๆ ถ้าด้านลบเนี่ยแปลว่า ดาวพุธนี่ก็คือ การติดต่อการเจรจาช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะต้องทำงานที่มันหนักมากขึ้นก็ได้เพราะว่าพฤหัสเนี่ยก็คือเรื่องของการขยายตัว เช่น ยกตัวอย่างคุณเคยทำงาน10ชิ้น10,000ช่วงนั้นคุณอาจจะแบบ เหลืออาจจะแบบว่า เรียกว่าไงอ่ะ12 ชิ้น10,000อาจจะโดนแถมมา2ชิ้นหรือบางคนเคยได้10,000อาจจะเหลือ 7,000 8,000 แบบนี้ก็ได้ก็คือ เป็นลักษณะของเรื่องของการ ทำงานหนักมากขึ้นหรือคุณอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือ หรืออาจจะมีคนแบบไหว้วานบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะแบบปฏิเสธยาก แบบนี้ก็ได้อันนี้ก็จะเป็น เหมือนแบบในเรื่องของ เงินความสำเร็จที่มันรู้สึกว่ามันมากขึ้น มันเหนื่อยมากขึ้นแบบนี้ก็ได้ ก็อันนี้ก็คือด้านลบของงานเงินที่มันแย่ๆถ้าเป็นความรักที่มันแย่ๆก็อาจจะหมายถึงว่า ดาวพุธนี่คือสิ่งที่คุณ ติดต่อทุ่มเทช่วงนั้นนะคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากขึ้น เช่น นัดกันแล้วเขาอาจจะเลื่อนนัดคุณก็ต้องแบบไม่เป็นไร เราก็ไม่รีบเอาไว้คราวหน้าค่อยมาทานข้าวกันก็ได้อย่างเงี้ย ซึ่งเราก็ต้องใจเย็นๆอย่าไปแบบไม่พอใจเดี๋ยว โวยวายบอกเลิกว่าจะทะเลาะกันอาจจะแบบแต่เขาอาจจะเลิกคุณจริงๆเราก็จะแบบ เนาะรู้งี้ไม่น่าจะพูดเลยน่าอยู่นิ่งๆ ก็คือเดี๋ยวดาวที่มันแย่ๆมันก็ผ่านไป มันอาจจะมีดาวที่มันโคจรดีๆโคจรเข้ามาแล้วก็ ค่อยกลับมาคุยเขาอาจจะแบบ5 วัน 7 วันก็อาจจะแบบ ชวนคุณมาทานข้าวอะไรอย่างนี้ก็ได้อันนี้มันจะเป็น เรียกว่าทิศทางที่บวก ที่ดี ในเรื่องของ เรียกว่าไง สิ่งที่เราสามารถวางเป้าหมายได้หลังจากที่มันแย่ๆความรักที่มันแย่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่มันดีขึ้นมาอันนี้ผมก็เลยมาเตือนมาแนะนำก็คือใจเย็นๆนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นด้านลบนะของความรักที่มันแย่ๆ 30% ทีนี้เนี่ยใครฟังคลิปนี้ข้างล่างเนี่ยอาจจะแบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องฟังงงๆ ก็ฟังหลายๆรอบสำหรับ คนที่สนใจอยากสมัครสมาชิกผมมี2ช่อง ช่องแรกช่อง Uranian รายเดือน100 บาท ช่องที่2ช่อง Uranian Line 80 บาท คุณเป็นสมาชิก2ช่องคุณ add ไลน์มาผมจะหาจุดเจ้าตาฟรี มูลค่า444 บาท ก็คุณจะได้ดูคลิปก่อนอื่นล่วงหน้า30 วันขึ้นไป ระหว่างดูคลิปจะไม่มีโฆษณาคลิปทั้ง2ช่องจะไม่ตรงกัน ก็ถ้าใช้ iPhone จะไม่เห็นปุ่มสมัครคุณก็ทักมาได้ คนที่เห็นปุ่มสมัครทำไม่เป็นคุณก็ทักมาในไลน์ได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณสมาชิกถ้าไม่มีสมาชิกผมคงไม่ได้มาทำคลิปแน่นอน หรืออาจจะแบบทำแบบไม่ได้ รีบร้อนเพราะว่า เหนื่อยก็พักอะไรมาเนี้ย ก็ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะครับ คราวนี้เรามาสรุปคลิปนี้กันดีกว่า เรามาดู เมริเดียนในการโคจรจริงเมริเดียนนั่นก็คืออะไร ตำแหน่งอาชีพการงานแบบ จิตวิญญาณของเราอ่ะคราวนี้เมริเดียนเนี่ย เขาได้อยู่ที่ 25 องศาราศีธนู 30 ลิบดานี้ก็ได้รับอิทธิพลของ ดาวยูเรนัสแปลว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วฉับพลันแล้วก็ มาทำมุม0 องศากับ solar day solar day เนี่ยก็คือวันพระอาทิตย์ เหนือศีรษะเราตั้งฉากแบบพระอาทิตย์ทรงกลดอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้นะมันก็จะเป็นลักษณะของ ในเรื่องของความสำเร็จที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำมุมกับ จุดเจ้าตาเนี่ยจันทร์ในการโคจรณช่วงเวลานั้น ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างแรงเพราะว่า ถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ยก็คือเราก็ทำมุมกับจุดเจ้าตา Ascendant กับ จุดเจ้าตาอาทิตย์ ในความหมายเนี่ยมันก็สามารถแปลว่าการคบหาสมาคมของเจ้าชะตาในตำรานะการคบหาสมาคมการติดต่อ แล้วก็มา ทำมุมกับจุดเจ้าตาโหนดความสัมพันธ์ ศูนย์รังสีกับดาวพุธ ในความหมายเนี่ยมันก็จะแปลว่า ความผูกพันทางความคิดของเจ้าชะตาการติดต่อด้านความคิด การเขียนจดหมายโต้ตอบกัน การเขียนจดหมายโต้ตอบกันเนี่ยมันก็สามารถแปลว่าการติดต่อเรื่องการเจรจา ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นได้แล้วก็ มาเจอกับดาวยูเรนัสสุริสีกับดาวพฤหัส ตรงนี้เนี่ยก็จะแปลว่า ในตำราเยอรมันเนี่ย ก็จะแปลว่า มีความพอใจอยู่กับโชคลาภอันหนึ่ง ความสำเร็จทางด้านวัตถุ โชคดีโดยฉับพลัน หรือบางที ก็คือมันจะเป็นเรื่องของกิจกรรมที่เกิดขึ้นแบบรวดเร็วอะ โดยที่ว่าเราอาจจะแบบไม่ได้คาดคิดคาดหวังไว้ อาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้เนี่ยจันทร์ก็แปลว่าเรื่องงาน หรือในเรื่องของความรู้สึก ความรักความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะ ความรักความสัมพันธ์เพราะว่ามีจุดเจ้าตาโหนดโหนดนี่คือคนที่เราคุยอยู่คบอยู่แบบนี้ก็ได้ นะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการติดต่อถ้าเป็นความรักอาจจะหมายถึงเรื่องของความรักที่มีการติดต่อที่ดีขึ้นกว่าเก่าแบบนี้ก็ได้ ทำให้เรารู้สึกดีอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นการอธิบายที่ลึกเข้ามาอีก แล้วก็ เราก็มาดูดาวทิพย์เนี่ยครับเซอุส เซอุสเนี่ยก็คือ เป้าหมายผลผลิตใช่ป่ะ คราวนี้เซอุสเนี่ย เขาทำมุมกับจุดเจ้าตาโหนด โหนดกับดาวยูเรนัส ทำมุม180องศา ในตำรา Uranian เนี่ยก็สามารถที่จะแปลว่าการติดต่อที่น่าตื่นเต้นเกิดขึ้นโดยฉับพลัน อันนี้มันก็จะคล้ายๆกับว่า อาจจะมีเรื่องของการติดต่อแบบโลกออนไลน์ก็ได้อาจจะมีงานเข้ามาทางโลกไซเบอร์หรือคุณอาจจะมีข่าวสารข้อมูลที่คุณได้รับเกี่ยวกับความสำเร็จแบบรวดเร็ว หรือถ้าในเรื่องของความรักก็แปลว่าการติดต่อทางโลกออนไลน์ ตัวนี้โหนดก็คือความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงการพูดคุยผ่านข้อความหรือคุณอาจจะมีการติดต่อที่คุณรู้จักคนคนนี้ผ่านโลกออนไลน์มันก็เลยแบบ ทำให้เราแบบได้มาเจอกันได้พูดคุย การเชื่อมความสัมพันธ์ แบบนี้ได้ไหมได้ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นทิศทางบวก นะ แล้วก็มาเจอตรงนี้อีก ดาวทิพย์โครโนสโครโนสก็คือกิจกรรมที่โดดเด่นแล้วก็ มาเจอกับ ดาวพลูโต ในความหมายเนี่ยมันสามารถแปลว่าการเริ่มต้นของการเพิ่มสมรรถภาพอันหนึ่ง การเปลี่ยนรูปหรือ พัฒนาการซึ่งจะถูกดันให้ก้าวหน้า โดยความพยายามที่เพิ่มขึ้น พัฒนาการด้านความสามารถ คล้ายๆกับ พัฒนาการในทางสูงขึ้น เลื่อนยศ การเปลี่ยนหัวหน้า เป็นสูตรมูลฐานของผู้ได้ดีใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลงรูปแบบรัฐบาลตรงนี้การเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐบาลนี่อาจจะหมายถึงคุณอาจจะได้งานใหม่หรือคุณอาจจะมีผลประโยชน์ใหม่ที่เข้ามา ในลักษณะที่มันแบบเติบโตมากขึ้น ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็น ทิศทางที่บวกนะ เรียกว่าใช้ได้เลย แล้วก็จุดเมฆเนี่ยก็คือการเกิด เนปจูนเนี่ยก็คือกิจกรรมที่คุณอาจจะแบบคิดว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วมันก็มีโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของ ความสามารถเพราะว่า จุดเมฆเนี่ยทำมุม135องศากับ ดาวทิพย์โพไซดอนแปลปัญญา แล้วก็อยู่ในเรือนตาที่2ก็คือเรื่องของผลประโยชน์ความรักความสัมพันธ์เรื่องของเงินความสุขใจ อันนี้เนี่ย เราก็เอา จุดเจ้าตาเมริเดียน มาสู่รังสีกับดาวทิพย์เซอุส center ตรงกลางเรียกศูนย์รังสี หรือภาษาอังกฤษเรียกจุด midpoint ตรงนี้มาเจออะไร ก็มาเจอจุดเมษกับดาวพฤหัส ตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะแปลว่า โชคลาภจากการกระทำการประดิษฐ์ที่ก่อให้เกิดโชค ก่อให้เกิดบางสิ่งบางอย่างเพราะแรงกระตุ้นในทางสร้างสรรค์ มีโชคลาภ แล้วก็ มาเจอกับดาวพฤหัสศูนย์สีกับ ดาวเสาร์ซึ่งตรงนี้ดาวเสาร์ก็จะเป็นดาวจำราศีมังกรก็คือแคปริคอนแพะภูเขากลุ่มดาวแพะทะเลนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถที่แปลว่าอาจจะมีเรื่องของการปรับเปลี่ยนหน้าที่การโยกย้ายการเดินทางบางอย่าง หรือคุณอาจจะมีความสำเร็จ จากงานเก่าๆหรือว่าคุณอาจทำงานเก่าประสบความสำเร็จ หรือคุณอาจจะแบบมีความรักที่มีข้อจำกัดเช่นอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่าคุณมากกว่าคุณรวยกว่าคุณชายและชายหญิงและหญิงที่เรามีความรู้สึกว่า เข้าใจกันได้นะ ซึ่งพฤหัสนี้ก็คือเรื่องความสำเร็จ หรือถ้าแปลได้อีกแง่มุมก็แปลว่าความสำเร็จเก่าๆสามารถที่จะเกิดขึ้นหรือว่าสิ่งที่คุณทำไปนานแล้วเนี่ยมันจะสามารถที่จะแบบ ย้อนกลับมาทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ นะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องการปรับเปลี่ยนหน้าที่คุณอาจจะมีการโยกย้ายบางสิ่งบางอย่าง แล้วคุณทำมันดีขึ้นกว่าที่เดิมแบบนี้ก็ได้ นะอันนี้ผมอธิบายแบบค่อนข้างละเอียด ทีนี้เนี่ยเราสมการ3ตัว a บวก b ลบ c a ก็คือ จุดเจ้าตามเมริเดียน c เนี่ยก็คือดาวทิพย์เซอุสC A B C นี่ก็คือจุดเมษ ภาษาอังกฤษเรียกว่า sensitive point ภาษาไทยเรียกว่าจุดอิทธิพลตรงนี้ มาเจออะไรมาเจอดาวพฤหัส พฤหัสทำมุม0 องศา ตรงนี้ก็จะแปลว่า กระตุ้นผู้อื่นให้ร่าเริง ทำให้มีความสนุกสนาน การนำโชคมาสู่การทำบุญ มีความพอใจความรู้สึกชื่นบานโชคลาภเงินความสำเร็จ ความพึงพอใจคืออันนี้มันก็จะเป็นเรื่องของความสำเร็จที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวของเราได้นะครับ แล้วก็ ถ้าเราลงรายละเอียดเนี่ย ตรงนี้ก็ สามารถที่จะมาเจอกับ ดาวทิพย์ แอมเมตอสก็คือวัตถุดิบต้นตออาจจะหมายถึงประสบการณ์ของคุณสามารถทำให้คุณประสบเรื่องของความสำเร็จเรื่องของเงินเพราะว่าดาวทิพย์แอมเมตอสเนี่ยอยู่เรือนตาที่2เรือนตาที่2ก็คือเรื่องของเงินรายได้ผลประโยชน์ หรือคุณอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คนอื่นไม่มีแต่คุณมีแบบเนี้ย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องว่าไงอ่ะ เป็นทิศทางที่ดีแบบเชิงการสร้างสรรค์ที่ประสบความสำเร็จนะ ใช้ได้ แล้วก็มาเจอจุดอิทธิพลจุดหนึ่งตรงนี้มาเจอ135องศามาเจอจุดเจ้าตาจันทร์ จันนี้คือเรื่องของการทำงาน ของชอบคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ถ้าเป็นเรื่องของความรักก็คืออาจจะเจอคนที่คุณคุย อยู่คบอยู่ประสบความสำเร็จหรือเรามีความรู้สึกพึงพอใจ เขาให้ผลประโยชน์ดีๆกับตัวของเราได้อาจจะหมายถึงคู่ค้าของคุณก็ได้ เพราะว่าอยู่เรือนตาที่11เรือนตาที่11เนี่ยที่จุดเจ้าตาจันอยู่เรือนตาที่11ก็คือคนที่ให้ผลประโยชน์ดีๆกับคุณ คุณก็ดูใครที่ให้ผลประโยชน์ดีคุณให้เงินคุณอาจจะเป็นลูกค้าคุณเจ้านายคุณหรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักก็คือคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่ นะ ก็คลิปนี้ฟังกันหลายรอบนะครับ สำหรับคนที่กด Subscribe ขอให้คุณประสบความสำเร็จสำหรับคนที่กดไลค์ นิ้วโป้งขอให้คุณแบบ มีความรักที่ดีมีเงินที่ดีตลอดปีเลยนะครับ การกดไลค์มันทำให้คลิปผมมีคนเห็นผมก็อวยพรนะครับ ก็ฟังหลายรอบนะมันเป็นวันที่ดี นะ ใครฟังครั้งแรกอาจจะฟังไม่รู้เรื่องฟังอีกรอบหนึ่งนะ ฟังแบบมีสมาธิ ก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอให้พลังที่ดีสถิตอยู่ทุกๆคนขอให้ทุกๆคนฝ่าฟันความเลวร้ายความยากลำบากไปได้นะครับมีเงินเต็มกระเป๋ามีสุขภาพที่แข็งแรงมีการงานที่มั่นคงและมีความรักที่หวานชื่น แล้วกลับมาฟังคลิปผมดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับ งั้นแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ